สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาผสมเกสรดอกทุเรียนที่บานแล้ว ชุดที่สองครับ ชุดแรกยังบานน้อยอยู่ ชุดนี้เริ่มบานเยอะแล้วครับ ผมจะมาผสมวิธีใหม่ เพราะว่ามันดอกเยอะแล้ว ต้องผสมช่วงกลางคืนเท่านั้นครับ ถ้าเราไม่ผสม ลูกมันจะไม่สวยครับ ดอกเยอะเลย ดอกกำลังบานเลย ช่วงนี้ก็เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ถ้าพรุ่งนี้เช้าดอกที่บานวันนี้มันก็จะร่วง เราต้องรีบผสมครับ ผสมทุกวัน วันนี้ผมได้เอาไม้กวาดมาปัดเลยครับ ไม้กวาดบ้านเรา กวาดพื้น ชุดที่แล้ว คลิปที่แล้ว ผมได้เอามาจิ้มๆ เอา มันไม่ได้ผล มันน้อย แต่ชุดนี้ผมเห็นว่าบานเยอะ ผมต้องใช้ไม้กวาดปาดเลยครับ วิธีก็ทำแบบนี้ครับ ลูบเลยครับ เพราะว่าให้เกสรตัวผู้ตัวเมียมันจะผสมกัน นี่ครับ ดอกเยอะเลยครับ เราต้องทำช่วงกลางคืนเท่านั้นครับ เราผสมเสร็จแล้วครับ พรุ่งนี้เช้ามันก็จะร่วงครับ ดูดอกสวยเลยครับ เป็นพวงเลยครับ ปลูกไม่เยอะ สอง สาม สี่ต้น มีดอกทุกต้นแล้ว นี่ครับ ดอกเกสรกำลังบานเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไม้กวาดปาดเลย วิธีง่ายๆ ครับ ไม่ต้องไปเด็ดออกครับ เดี๋ยวมันจะร่วงมันเองครับ ปาดเลย เพราะว่าเกสร เดี๋ยวจะจับให้ดูครับ เกสรมันจะเป็นแบบนี้ จิ้มน้ำพริกก็อร่อยครับ หอม เดี๋ยวติดลูก ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี้ยังไม่บานอีกอาทิตย์หนึ่ง มันจะไม่พร้อมกันครับ โน่น สูง กลางคืนแมงเยอะมากครับ ผมลูบไปเรื่อยๆครับเพราะดอกบานเยอะด้วย ปีนี้ทุเรียนผมออกดอกก่อนเขาเลยครับ บางพื้นที่ยังไม่ออกดอกก็มีครับ บางพื้นที่ก็ออกดอกแล้ว ปาดเลย ยังไม่บานเยอะครับกำลังเป็นตูม วิธีง่ายๆผสมเกสร ลูกมันจะสวยครับ ถ้าไม่ผสมลูกมันจะไม่สวย ต้นต้องสมบูรณ์ด้วยครับ เดี๋ยวดูกิ่งใหม่ ช่วงออกดอกนะครับ เราอย่าไปรดน้ำครับ ถ้ารดน้ำแล้วแตกยอดดอกร่วงหมด ทุเรียนจะปลูกยากดูแลยาก 3 ปีก็ออกดอกแล้วครับ แต่ทุเรียนที่นี่ที่ผมปลูกไว้ 6 ปีแล้ว ปีที่แล้วมันก็ออกลูกแต่ไม่ดก ปีนี้ดกมากครับดอก แต่ไม่รู้จะติดเยอะหรือเปล่า บานเยอะเลยครับทยอยบานไปเรื่อยๆ สุดแรก เดี๋ยวสุดสองมันจะมีอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่บานครับ ยังไม่บาน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายช่วงที่ ผมผสมไว้แล้ว ว่าจะติดลูกไหมครับ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วปีที่แล้วติดลูกสวยครับ เพราะว่ามันบานกลางคืน พวกแมลงมันก็จะน้อย ไม่มีผึ้งมาตอมครับ ถ้า มันบานกลางวัน แมลงมันก็จะเยอะ มันก็ช่วยผสม ดอกเยอะเลยครับที่ยังไม่บาน เต็มไปหมดเลยครับ ดอกเต็มเลย ตรงนี้ดอกสวยเลยครับ กลางคืนจะมองยากครับ ชุดนี้เป็นหางหนูแล้วครับที่ผมผสม 3-4 วันที่แล้วน่าจะ3 วัน ติดแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะติดเยอะขนาดไหนเพราะว่ามันจะร่วงไปเรื่อยๆครับ ดอกสวยจริงๆ เป็นพวงเลยครับ ผมก็มีแค่นี้ที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู วิธี ผสมเกสรทุเรียน กลางคืน มัน จะบานช่วงเวลาทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ ประมาณหลังจากตี 4 ตี 5ไปแล้วมันจะเริ่มร่วงแล้วครับ ก็ป่านนี้ สุดท้ายนี้ก็ให้คนที่เข้ามาดูแล้วเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ